Winding is good for being king but Bane is so broken
พี่อย่าไปทางนั้นมันวับล่มไป
why winding เอ้ยไม่ใช่ winding เออ
ตอนนี้ผีจีนอยู่สามไม้กลางแมป
จินอยู่สามไม้กลางแมป
เดินเข้าโรงงาน
เดินเข้าโรงงานไปแล้ว ตรงนี้มีกล่องไหมเนี่ย เปิดกล่องแบบ
ผียังหาไม่เจอผีเดินอยู่โรงงาน
ผีเดินอยู่โรงงาน
ใช่
ถ้าผีรู้จุดเกิดนะง่ายมากเลย
มันกำลังเดินวนรอบโรงงาน
ได้เข็มฉีดยามา2 เข็ม มีอะไรมาแลกไหมแบบ เอาของมาแลก ผีเจียนวูชาง
นี่ผีจีนหลงอะ
หาไม่เจอ
มันนั่งร้องไห้แล้วมั้งนะ
ถ้ามันตีสักคนหนึ่งมันก็จะแบบมีตังค์ซื้อของ
มันยังหาใครไม่เจอเลยพี่
มันปาล่มมาถูกอะเนี่ย มันปาล่มมาถูกเลย อุ้ยเกือบเทิร์นละช็อก ยึกยักยึกยัก มีการหน้าต่างด้วย เอ้ยกดผิด กดนั่งทำไมเนี่ย โอ้ยโดนแล้วหนึ่งที
มันติดกูดาวหนูก็เลยยังส่งให้ไม่ได้
จู่ๆก็ไปกดโดนตัวชิป ไปเล่นโรงงานใหญ่ดีกว่า
มาเดินตามแล้ว
ทำไงถึงจะเอาเข็มฉีดยา2 อันที่อยู่ในตัวออกไปสักที
กองหน้าชนผิด ชนกำแพง
กองหน้าชนกำแพง
เฮ้ยคิงมันอยู่นี่
คิงมันอยู่นั่น ติดอะไรวะเนี่ย
เขาส่องนกอยู่นะ
กองหน้าช่วยด้วย
ชน
เอ้ยตัวทองเพื่อกองหน้าเลยครับ
ขอส่งนกไปก่อนละกันนะ
ได้เลย ไปแล้ว
ไปเลย
โดนกองหน้าชนรัวๆ
มันดักพี่แอร์
เห็นละเห็นละ
ไม่ได้ข้ามหรอก
มันเทเลอร์ช็อกใส่
ใช่
ฮิวติงฮิวติง ตีกองหน้ารัวๆ เลือดเต็มแล้วจ้าผีจีน
เอ้ามันจะตีเราทำไม
เอาแล้ว เอาแล้วมันตีใส่รัวๆเลย
<laughs> มันตีเขารัวๆเลย
ไปเลยครับ
ตอนนี้คือแบบคิงสองคนกำลังวนรอบโรงงานทั้งคู่
ใช่ใช่ กองหน้านี่พับไม้รัวจัด จริงๆแจ็คเราต้องฮิวกองหน้าแล้วเมื่อกี้แค่กดแป๊บเดียวเองมันก็ฮิวให้ละ ไม่ได้หรอก
โอ้เกือบ
มุดมุดมุดเออ โอ้ยโดนตีแล้ว เอ้ยคิงมันอยู่นี่ วุ่นวายมากชุลมุนมาก เอาเดินเข้ามาได้เฉยนกหน่อย มันตีใส่
ตีเขาแต่เขาส่งให้พี่ละ
นก นกหลุดไปแล้วเหรออ๋อได้อยู่ได้เลย นกแตก หิวเต็มหิวเต็ม เจ้าผีจีนจะจับข้าไม่ได้หรอก เอ้าหลอนหลอน
หลอนหลอน ตัวมันอยู่นี่
หนึ่งที อ้อเจ็บเหลือเกิน คิงมันอยู่นี่ ไอ้ยกดผิด อ้าวผีจีนก็ละต่างให้ไม่ใช่หมายถึงแจ็คก็ละต่างให้ กดผิดปุ่มเมื่อกี้ พุ่งไปนะ บังให้หน่อยทุกคน เอ้ยมันเดินผ่านเข้ามาได้เฉย พุ่งแล้ว สวยแล้วโดนแน่เลย โดนแน่เลยเอาโดนใส่
โดนเขาโดนเขาโดนเขา
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไม่มีไม้เลยอย่างงี้ จริงๆ มีคนอุ่นรูให้
ไว้ติด แกติด
ผีจีนติดเหรอ
ใช่
เรียบร้อยหิว เร็วๆรัวๆคือในโรงงานแล้วมันจะแบบว่าอุ่นรูได้เรื่อยๆดีมากเลย
ใช่
สปินเอนกลับเข้ามาในโรงงานแล้ว ฝั่งนู้นโดนจับแล้วใช่ไหม ไปล้มกันหมดเพื่อนเรา
กันแบบไม่ให้ผีจีนข้าม
แต่ไอตรง พอเดินผ่านประตูแล้วมันแบบมันติดไงก็เลยแบบมันต้องตี อย่างนั้นนะคุ้มแล้ว เอ้าติดหลอน โอ้ยเจ็บเหลือเกิน
อุด
อุด
มันไปทางด้าน
มันดักเอาประตูเหมือนเดิมประตูกับหน้าต่าง
ได้
เอ้าติดใส่จะปีนเข้าไปได้
พี่ไปเลย
อ๋อ ตัวทองโอ้หิวติ่งทัน แต่ก็ยังเจ็บครึ่งหลอดดี โอ้ยเจ็บเหลือเกิน เย่แล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันกำลังไปทางมันอยู่ด้านข้าง ว้ายเราชนะแล้วปะยัง ได้นกแล้วได้นกแล้ว
มันจะตายยังฝั่งมันอ่ะ
จะแล้วจะแล้วเขาส่งนกอยู่นะ
ได้เลยขอนกตัวหนึ่งนะ
ได้ เอาไปเลย
เย้